Suriya Sport สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ ช่อง Suriya Sport นะครับ วันนี้นะครับเรามาพูดเรื่องนะครับ ตลาดซื้อขายนักเตะนะครับของสโมสร บีจีปทุมยูไนเต็ดนะครับ คนที่ย้ายเข้านะครับ คนที่ย้ายเข้าคนแรกนะครับคือวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญนะครับ ย้ายจากสโมสรชลบุรีเอฟซีนะครับ คนที่สองนะครับเป็นอีซานฟานดี้นะครับ เป็นน้อง ชายของอิรฟานฟานดี้นะครับจาก ประเทศสิงคโปร์นะครับ คนต่อมานะครับเป็นฟาฮัดบิลังโดดนะครับย้ายมาจากสโมสรเชียงใหม่ เอฟซีนะครับ คนต่อมานะครับเป็นธรรมยุทธลักบุญนะครับย้ายจากสโมสรราชประชา คนต่อมานะครับเป็นนาคินวิเศษชาติย้ายจากสโมสรทรูแบงคอกยูไนเต็ด คนต่อมานะครับเป็นประสิทธิ์พดุงโชคนะครับย้ายจากสโมสร โปลิศเทโร คนต่อมานะครับเป็นกิตติพงษ์ภูแถวเชือกนะครับ ย้ายจากสโมสรโปลิศเทโรเอฟซีส่วนคนต่อไปนะครับเป็นรายการที่ ย้ายออกนะครับ คนที่ย้ายออกรายแรกนะครับเป็นสุวรรณพัฒน์ กิ่งเพชรให้สโมสรราชบุรีมิตรผลเอฟซียืมตัวไปนะครับ คนต่อไปนะครับศิโรจน์สัตย์ทองไปให้สโมสร เชียงรายยูไนเต็ด ยืมตัวไปนะครับ ต่อมานะครับเป็นกรพัฒน์นารีจันทร์นะครับ ปล่อยให้ สโมสรโปลิศเทโรยืมตัวไปนะครับ คนต่อไปนะครับเป็นเควินอิงเกโซนะครับปล่อยให้ สโมสร สมุทรปราการยืมตัวไปนะครับ คนต่อไปนะครับเป็นเลียมมัตสึมุระปล่อยให้สโมสรโปลิศเทโรเอฟซียืมตัวไปนะครับ คนต่อไปนะครับเป็นยอดรักนาเมืองรักนะครับปล่อยให้สโมสรราชประชายืมตัวไปนะครับ เอาละครับคลิป ตลาด ซื้อขายนะครับของสโมสรบีจีปทุม ก็จบลงแล้วนี้นะครับ ขออย่าลืมฝากช่องด้วยนะครับ ช่อง YouTube ใหม่นะครับ Suriya Sport นะครับขอคลิปนี้ขอขอจบลงไปนี้ขอขอบคุณครับ